สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านลาวไทยต่างประเทศ มื้อนี้สาวพรก็ได้มารีวิวเฮือนให้เบิ่งเนาะ ตามคำขอของ เอฟ ซี เลยเนาะว่าอยากให้สาวพรรีวิวบ้านให้เบิ่งแหน่ว่า ไปฮอดขั้นใดแล้ว เมื่อวานนี้สาวพรก็ไปธุระเบิดมื้อพี่น้องก็เลยบ่ได้อยู่เฮือนเนาะที่ว่าลงไปส่งเอื้อยอยู่บ้านแล้วก็เลยอยู่วันเกิดหลานเพิ่นว่าเพิ่นสิจัดงานวันเกิดหลาน เมื่อวานนี้สาวพรเอาคลิปลงรัวๆพี่น้อง เพราะว่าแงนมาหลายมื้อเนาะบ่ได้ลงคลิปเพราะว่าเนื่องจากสาวพรน่ะขัดข้องเรื่องไฟ เรื่องไฟฟ้าพี่น้องเอ้ย เพราะว่า แบตก็เบิดดุ เที่ยวแต่ไปสากเรือนเพิ่นหลายก็เกรงใจเนาะสาวพรก็ ก็บ่ค่อยได้รีวิวให้พี่น้องเบิ่งก็แงนหลายมื้อก็ได้ลงไปอยู่เรือนเอื้อยก็ได้ถ่ายคลิปแล้วก็ได้ลงเป็นแบบรัวๆเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เรือนก็มาถึงขั้นนี้แล้วพี่น้องพี่น้อง เทคานเอาดินเข้าเนาะ เทคานเทิง แล้วก็ อิฐบล็อกก็ซื้อมาก็คือสิยังบ่ได้ก่อง่ายเนาะ เพราะว่าสาวพรก็ยังบ่มีงบ งบก็ได้แต่ไฟกับ แต่โตสาวพรเองก็ บ่มีงบพี่น้องเอ้ย อิฐบล็อกนี่ก็คือสิ กองไว้อยู่แบบนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าสาวพรรอไฟพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะอ้ายเขยก็มา มาอั่น ดึงสายไฟไว้ เพิ่นว่าประมาณอีกสามสี่วันเนาะเพิ่นว่าน่า
สบายดีป่ะลุง
อื ม สบายดีปะลุงอีหล่าบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ลูกมื้อนี้
หมอ
พอดีว่าอ้ายเพิ่นมาดึงสายไฟไว้แล้วเพิ่นว่าอีกสามสี่วันเนาะช่างไฟจะมาลงไฟให้ โอ้มื้อนี้ก็ลมแรงแรงพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็ลมแรงมื้อนี้ก็ลมแรงอีกแล้วมื้อนี้ก็ถ้าว่าเสียงมันดัง รบกวนก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมันลมแรงอีหลีมื้อนี้ ลมหลายแต่ตาก็บ่ได้ไปโรงเรียนนายครูไป นายครูไปไปกองประชุมบ่
ไปก็ ไปรวม
เออนายครูไปร่วมบ่ลูกอันนั้นแหละนายครูไปซุ่มน่ะไปร่วมนั่นแหละ หน้าก็มุมแท้ๆแข้งขากะลิงกะลาย แม่ก็บ่ได้อยู่เมื่อวานนี่ก็จักอาบน้ำหรือบ่อาบบ่ หึ บ่ได้อาบน้ำตาย ตอนนี้ก็อ้ายเขยเพิ่นกำลังดึงสายไฟพี่น้องกับน้องชายเพิ่น เอาดึงขึ้นบ่ตัวนี้นะ เออ มันของมันออก เอาลักไฟตัวนี้นะชุมเจ้าบ่เอามาใส่นะ เออ เดี๋ยวตามไปเลยพี่น้อง ตอนนี้อ้ายเพิ่นกำลังดึงสายไฟมา ตอนนี้เพิ่นกำลังเอาสายไฟ มัดใส่เสาไว้ เอ้า
นี่นะเอาขึ้นผ้าพี่ไปไปไปเลาะอยู่หลุมกู นี่นะถึงนี่นะตัวนี้ โอ้มันสิฮัก เอาไปไปกันค่ะ จำนี่ก็พอแห้งน่ะ เอา
ตอนนี้กำลังทุลักทุเลพี่น้อง หลังจากกัน ซอย พี่อ้ายเอาสายฟงสายไฟขึ้นแล้วละกัน มาเฮือน เฮือนสาวแพงนี่แหละพี่น้อง มาโดนเติบแล้วแหละ แต่ว่าสากแบต
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องสวัสดีบ่ายุง
โอ้นี่ละกันเลย ทำมาแจะแบบจ้าๆเลย สาวแพงเพิ่นเฮ็ดหยังน้อเนาะพี่น้อง
มันเตยบุม
เมียนเครื่องเมียนของ
สบายดี มากะมาแต่ปักซองเนาะพี่น้องพาบ่าวแพงไปทำธุระ
เอามัน
เออ
ไปซื้อคิงมาไว้เพื่อเป็นวัดเป็นหยังหะนะ
อย่าเชื่อ
อืม
เป็นเป็นแล้วสามน้องบุ้มน้องบานน้องบอส
ทิ้ง
<laughs> เป็นหวัดเบิดสาม
เป็นบัดเบิดสาม
ลมมารอบนี้เป็นหวัดเบิด
ทั้งไข่
จ้าจ้าก็เป็นหลานน้อยก็เป็น
ทั้งเจ็บคอทั้งอันนะ
ข่อยเองก็เป็นกำลังเริ่มเจ็บคอมาแล้วเนาะ
อันนี้ก็สิซื้อมาไว้หั่นหายใจบ่ออก
มื้อเช้านี่ก็มีน้ำมูกอยู่น้อยหนึ่ง
อยากกินมัน
เป็นหวัด หลายอยากกินมัน
มันยังลูกมันยัง
อยากกินมันเอาไหน อยากกินมันอ่ะ
พี่น้องว่าสาวพรมายังน้อบ่ สาวพรน่ะมา ธุระมาเอาคลิปลงกับปานนั้นพี่น้องเอ้ย <laughs> ลำบากยามสิเอาคลิปลงก็ห่อหอบ ค่ำมืดแล้วก็บ่ได้อยู่
ไปอยู่บ่อนบ่มีสัญญาณบ่
อืมไปอยู่บ่อนบ่มีสัญญาณบ่มีไฟ
อยู่บ้านเอื้อยยังว่ามีอันสัญญาณมีไฟ
มา เออ มาฮอดแต่ด้นเติบเลยแหละพี่น้องแต่ว่าค่าสากแบตอยู่
เอาละ เอา
ค่าสากแบตแบตก็เบิด
เอาว่าอยากมันเอา อีลาอยากหรือไผอยาก
อย่ามา
เอาไว้ให้กับกันเมกากินอยู่
<laughs>
ไว้ให้ป้ามา
โอ้ยบักหำนี่ หำเป็นหวัดบ่
ไปสู่ไอ้กัปตันกินน้ำเด้อ
หลาเป็นหวัดบ่ อะสบายดี บักหลาเป็นหวัดฮะ เออยิ้มใส่กล้องอีกได้ไง
อืม
<laughs> เออแอะมันนะ เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
หยอก
เป็นหยอกพี่น้องโอ้ย
เออ หากระเซ้าไข่ได้นี่มาเป็นไข่วัดต่ออีกแล้ว
ลูกหลาเว้าน้ำปลาลุงบ่ลูก บ่ เว้าน้ำปลาลุงบ่โอ้ยโชว์ขี่รถให้ป้าลุงเบิ่งอีก เออเพิ่นอยากได้โทรศัพท์เออ <laughs> สะพอนก็สิย่างไปหาป้าเมาจักเล็กจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเอออยากให้อุ้มได้นี่นะ ขี่รถขี่รถ ขี่รถขี่รถ อืม
หิวขาว อืม
<laughs>
ให้ตำหน่อไม้สม
ค่อนข้างก็จะลำบากแหน่น้อยหนึ่งเพราะว่า แบตก็บ่บ่ค่อยมี สัญญาณก็บ่มี <laughs> มีแต่
อืม
มีแต่แนว เมื่อวานนี้
บ้าน บ้านตั้งใหม่มันเนี่ยนะแล้วมันลำบาก
อืม อืมเมื่อวานนี้ลงพอออกจากบ้านแล้วลงคลิปรัวๆเลยเมื่อวานนี้
เออ
<laughs> ลงคลิปรัวๆเลยมื้อวานนี่เพิ่นแง่นบ่ได้ลงคลิปโดนเด้บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อ
เออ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 เอาน้ำ
ไปเฮือนป้าเมาต่อพี่น้องเอ้ย
อืมไปเบิ่งป้าเมาดูป้าเมาเฮ็ดหยัง
อย่าไปนั่นตี
ป้าป้าป้า
อีลาหิวอันนี้ไปให้เอื้อยก่อนไปให้เอื้อยเขาตู้เย็น
ล่ะ อีหล่าไปนำตี
ตู้แป้นะจะขีด
กำลังว่าจะไปหาป้าเมาพี่น้อง
จองเอาไปหอยตั้มมาหอ เปิดเรื่องบักกิ้วเต้นโซ่
ป้าเมาเพิ่นมาหาเองบัด
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเป็นเป็นหวัดโอ้ยตึงไปเบิด
เออมีแต่คนเป็นหวัดช่วงนี้อากาศมันหนาว
กินยังลูก มันหัวล่มเมื่อวานนี่เจ็บคอเดียวนี่นะ
ป้าเมาก็เสียงข่าวเลย
ตื่นมาเว้าจนบ่อยากได้
อืม
บ่แม่นพากันติดโควิดเบิดบ้านบ่นี่
อากาศหนาว
ติดกะว่าบ่เป็นแล้วเนาะพี่น้องสมัยมันใส่ลูกหลาใส่
เออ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 
ติดก็ว่าบ่เป็นฮอดสมัยมันฮอดยานฮอดคราวมัน
ไป เอ้ย ให้ป้าอุ้มพอมีแห้งบ่
โอ้ยอยากให้ป้าโอม
อืมอุ้มบ่ลูกบ่
อ
อืมมามาสิมา
ืม
อืม
อุ้มพอมีแห้งบ่อืมอืมอืม
โอ้ย
นี่ของเจ้านั่นนี่ประจำเบิดเงินนำอันนี้ก็ว่าแห้ง
อืม หยัง
เออ
แนวติดอันรถไข่นี่
แนวติดรถไถ
ของไผ
น้องบอส
ของน้องบอสบ่
วางไข่วางได้ดิเบิดสามแอบ
พูน
มาลูกอื
เบิดชามแอบพูน
ม แอบเลย
สามสี่สิบ
งั้นลูกล่ะ
กำลังขึ้นรถก็อีหลาวแล้วพอเห็นปลาเมามา
ยัง เออนึกว่าสิไปทางไหน
สิไปหาปลา
สิไปนำปะเมา
จะไปไหนวะ
เมา
อืม ใช่
พูน
เดี๋ยว ปะเจอ แห้งเบิดจะไม่ทราบเจ็บหูในหนังหัว
แม่ ไม่พอมื้อเช้านี่ก็มีน้ำมูกหน่อยหนึ่ง
จนลูกบ่อยากขึ้นเช้านี่ เจ็บคอเว้าจนบ่อยากได้จนบ่อยากเว้า
อืม
มากินน้ำอุ่นจังไข้แน่ ทำมาเริ่มมีอาการอีกแล้ว
กินน้ำอุ่นกินน้ำอุ่นเอาบ่กินน้ำเย็นช่วง แต่ก็บ่ได้กินเย็นแล้วก็บ่ได้กินร้อน
อืม
กินน้ำซื่อๆนี่แหละน้ำธรรมดาและน้ำบ่ได้แช่ตู้
เดี๋ยวมันอยาก ไป ไป
คนหล่อได้นี่ได้เอ้ยเอ้ย
มาฮอดนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง
คอยรอได้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อขอเก็บภาพไว้ส่ำนี้เนาะสาวแพงกำลังล้างถ้วย
คอยรอเกาหลีเลยนี่เอ้ย ยิ้มยิ้มยิ้มหวานให้
สวัสดี
สบายด
เอ้ยเบิ่ง
ฝากติดีตามด้วยนะพี่
พี่น้อง
ยิ้มหวานด้วยลูกหล่ะ
น้อง
ติดตามหน่อยเด้อเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อห่างหายไปหลายมื้อหลายเว้นเนาะสาวพรก็สิได้ไปเอาคลิปลงแล้วแหละค่ำมืดแล้ว เจ้าหน่อย เมื่อบ่ได้อีกเนาะ <laughs> สบายดีสบายดี